นะครับจะถอยเข้าซองเราจะถอยเข้าซองนี้นะครับ ดูนะครับนักเรียนจะถอยได้ไหมนะครับ เทคนิคบอกไปหมดแล้วครับสอนไปหมดแล้วครับ นักเรียนรู้แล้วครับว่าต้องทำยังไงนะครับ นะครับเรามาดูนะครับ เราจะให้นักเรียนนะครับอยู่ในสถานการณ์ถอยเข้าซองนะครับสอนมาแล้วว่าถอยเข้าซองยังไงถอยก็ได้แต่เมื่อถอยเข้าซองแล้วไม่ตรงนะครับชิดเบียดข้างซ้ายข้างขวานะครับ เรามาดูกันว่านักเรียนถอยเข้าซองแล้วจะเป็นยังไงนะครับถอยเข้าซองแล้วเมื่อไม่ตรงซองแล้วจะมีวิธีการแก้สถานการณ์ยังไง นะครับเรามาดูกันครับนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนถอยเข้าซองก่อนนะครับถอยเข้าซองแล้วให้เบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้สถานการณ์กันครับว่าเมื่อถอยเข้าซองแล้วมันไม่ตรงซองมีวิธีการแก้ยังไงนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่านักเรียนจะสามารถแก้ได้ไหมมาดูครับ ทีนี้ ออกไปยืนด้านนอกครับ มาดูซิว่าถ้าไม่มีคุณครูนะครับถ้าพี่ตั้มไม่อยู่ในรถแล้วนักเรียนจะทำได้ไหมนะครับ ดูครับ นะครับทีนี้ต่อไปครับ เราจะทำการแก้สถานการณ์ นะครับรถชิดฝั่งขวานะครับ เราจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับให้รถอยู่กลางซองนะครับ นะครับวิธีการแก้สถานการณ์ครับดูครับ นะครับวิธีการแก้สถานการณ์นะครับ นะครับผมสอนไปแล้วนะครับ ปึ๊บ มันมีหลักการนะครับไม่ใช่มั่วๆนะครับ นะครับ ดูครับ นะครับเมื่อ ทำเรียบร้อยแล้วปุ๊บรถตรงซองถอยเข้าง่ายๆแบบนี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับนี่นะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการ ถอยเข้าซองนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามนะครับ